สายตายาวตามวัย Presbyopia หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าสายตายาวตามอายุ เป็นความบกพร่องทางสายตาที่มักเกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่มีอายุ สามสิบแปด ปี ถึง สี่สิบ ปีขึ้นไป เนื่องจากกล้ามเนื้อตาบริเวณรอบดวงตาเริ่มเสื่อมสภาพลง ทำให้เลนส์ตาแข็งตัวมากขึ้น ทำให้ความยืดหยุ่นต่างๆเริ่มลดน้อยลง ส่งผลทำให้เกิดความยากลำบากในการมองวัตถุระยะไกลๆ อย่างเช่น เย็บผ้า อ่านหนังสือ เล่นโทรศัพท์มือถือ ใช้งานเอกสารคอมพิวเตอร์ ปัญหาทางด้านสายตาตรงนี้ จะต้องได้รับการตรวจสุขภาพตาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา และได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเพื่อการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด เพื่อที่ลูกค้าเวลาใส่จะได้สบายตาและใส่ได้นาน จ๋อมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาและแว่นตา ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาได้ทุกๆเรื่อง มีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้นะคะ และเพื่อไม่พลาดในทุกๆคลิปฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ